โอเคจ้ะมาถึงแล้วมาที่นี่จะตามหายายหน่อยเด้อเพิ่นว่าเพิ่นไปนั่งกิน ตรงไหนตรงนึง หนูกับลูกกำลังตามหาเดี๋ยวหนูจะโทรหาเพิ่นก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกัน คล้ายๆกะหรี่ปั๊บไหม
อ๋อ
ฉันเป็นเวจเทอรี่ไงมันบ่มีเนื้อสัตว์
แม่วินจะไปไหนลูก Vad ska du? Vi ska äta mat ลูก
Ja.
อ๋ออ๋อไม่เอานี่บ่ Ska ta bort den โอ้
มันใต้ที่แสนมาคอมมา
คุณน่ะอ๋อเพิ่นจะนั่งอ่าหนอน
โอจะซิคอมมาสวย
เฮ้ยเอเวลิน่าโอ้ยขอบคุณค่ะ
พูดแล้วปะ มันมีมัน เผ็ด
I need it.
มันเผ็ดมันเผ็ดพริกไทย
กลับไปในย่ายคงสิเว้าแต่ภาษาอังกฤษหลายกว่าเก่า
มาภาษาอังกฤษบ่มีหรอกมีแต่ภาษาลาวตอนนี้กูอึดอัด
<laughs> แซ่บบ่แม่
แบบ มันจะคล้ายกะหรี่ปั๊บแซ่บอยู่
อ๋อ ใครสอน
ให้หาหอมขึ้น
ให้อะดิ ไม่หลับไม่นอนโอ้ย
แซ่บแซ่บครั้งแรกตอนกิน
จ้า ร้านก็สวยอยู่แล้วจ้า ใกล้ๆสถานีเลย
Restaurant.
อืม
แม่กินอะไรคะแม่
นี่คืออาหารแม่ยายน้อยเพิ่นสั่งให้หนูเด้อจ้า
บ่รู้ชื่อละลืมแล้ว
หยังบันตีบันตีหยังนี่ล่ะบ่รู้
มันจะมีรสเผ็ดๆเหมือนอาหารไทยอะค่ะ
นี่แล้วแม่ยายน้อยเพิ่นสั่งเป็นแบบกุ้งให้
Can you for the
เดี๋ยวจะให้เพิ่นกินนำอันนี้ ถ่ายให้พี่น้องดูเด้อจ้ะแล้วก็มี
ถ่ายรูปถ่ายรูปอันนั้นนำได้ถ่ายรูปหน้าปกมันนะ
จ้า ส่วนลูกก็นั่งกินอยู่นี่ เฮีย ผู้จัดการใหญ่อยู่นี่
แต่ปอบละมือเมื่อยไล่สิ่งไล่เอง
นักธุรกิจ
นักธุรกิจ นี่น่ะก็ตบมือให้เจ้าของเองเนาะเก่งเก่งเก่ง
นี่นานางนี่โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
แลบลิ้นใส่กูอีกจักหน่อย
นี่ จ้า
I need for
เป็นกุ้ง
Mama.
เออเออน้ำ อยากกินน้ำ
โอเคเนาะจ้าเดี๋ยวช่วยลูกก่อน <laughs> สวัสดีจ้า
เหยียบเขาก็ยังว่าไม่
ไม่ไม่แต่นวดสวีเดนไม่เหมือนนวดไทยนวดสวีเดน เราอ่ะไม่เหนียว
จ้ามาเด้อจ้า
เย็นนวดไทยนะ
Yeah.
Duktig du är. <laughs> มันวิ่งกินผมไฟในร้านร้านอิน
Look, Mama.
Indiska restaurangen
Petra.
อ๋อ ketchup
Hmm. Hmm.
สั่งพิเศษยายน้อยสั่งพิเศษให้ ลูกๆหลานๆจ้า
Hmm.
เขาบ่มีเมนูเด็กน้อยมันมีแต่แนวเผ็ด
อร่อยไหมลูก แหม
แค่หน่อยกินอาหาร เนี่ยเขาเอิ้นหยังบ่ลืมชื่อ เมนูที่สองอ่ะ
อือฮึ
แซ่บพี่น้อง บอกเลยว่าพริกไทยเขาเจ้านี่เผ็ดกว่าพริกไทยไทยเลยดับเบิลดับเบิลดับเบิล เนี่ยกินเวจเทอรี่ เมนูเจ
อืม
อืม
Jättegott. นี่น่านั่งกับยายอยู่นู่นจ้านั่งญี่ปุ่นอยู่ข้างย่า
Titta där, mamma.
อ๋อ mamma tittarลูก
Munnen.
อืม
เล่น bra
Vänta.
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่อร่อยบ่
På.
แซ่บบ่
På.
อืมแซ่บครับ
Duktig, mamma.
Duktig อ๋อ duktig แทนที่สิว่าแม่น
ว่ากินเป็นนะ
แม่นวิ่งเก่งก็ว่า duktigt mamma <laughs> แม่เก่ง
ว่ากินเป็นนะ
กินเป็นนะเราอ่ะ เล่นเขาก็เล่นไม่แบบ
เล่นอยู่กับกันด้วยกันสองคน
ร้อง
พี่กับน้อง
เอาของใครเนี่ย
แม่นวิน hans
อ๋อ
แม่นวิน kan du dansa?
หัวปีท้ายปีปีไหมเนี่ย
ค่ะ
ฉลาดเนาะเอาเอาก็เอาสองควบไปเลย มันอันแผลเก่ายังไม่หายไงแผลใหม่มาจะได้ไม่ต้องเจ็บ
ตอนแรกบอกกูเข็ดแล้วกูจะไม่เอาอีกแล้วมันเจ็บมันปวดมันทรมาน
เนี่ยก็ดำซะแล้วไง
แม่นวิน dansa. ถ่ายแต่เด็กนะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายพี่
อย่านะอย่าอย่าอย่าเปิดเผยนะในโลก ในโลกโซเชียลเนี่ย
Dansa ni? Dansa.
ไม่มันเห็นเราแล้วเราจะขายไม่ออกไง ให้มันเห็นแต่หนังหน้าที่เราแอปไว้ก่อน
Lina, titta på mamma. Skål.
เป็นอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
Street dance.